เบอร์น้ำมันแปดร่องนะเบอร์น้ำมันแปดร่อง ตัวแดงขี้ครับตัวแดงขี้ น้ำมันต่อเก้าเลยน้ำมันต่อเก้า แดงก้มไปแดงก้มไป
ก้มไปก้มไปก้มก่อนเลย
น้ำมันต่อที่แปดแล้วนะน้ำมันสายมือนะครับ น้ำมันนี่ไอเส้นนะครับก้าวไอเส้น ขวามือนี่ตัวแดงไงลูกเทปนะครับ น้ำมันต่อแปดนะ แดงก้มไปแดงก้มไปแดงก้มไป เบอร์แดงแปดร่องนะเบอร์แดงนะ น้ำมันต่ออาเลยน้ำมันต่ออา น้ำมันอันมาน้ำมันต่อน้ำมันต่อ น้ำมันต่ออาน้ำมันต่ออา เอาอาลองลาวอาลอง ลอยแดงต่อมันลอย แดงต่อมันลอยนะครับแดงลูกเทปกายโก้น้องพุ่มซี่นาคาลินครับแดงต่อมันลอยครับ ปันลอยมีต่อมีร่องนะลากาอยู่แดงนะครับ ขวามือตัวแดงนะครับแดงลูกเทปนะครับ แดงต่อมันลอยแดงต่อมันลอย แดงต่อปันลอยนะครับ แดงต่อปันลอยนะครับแดงต่อปันลอย แดงต่อปันลอยแดงต่อปันลอย แดงเดินก้าวไปห้าลาว อ้าวแดงชนะ ต่อว่าไม่ถึงน้ำมันโดนนะครับแดงชนะแดงชนะ แดงชนะนะครับแดงชนะ แดงชนะนะครับแดงชนะ แดงงามราชสีห์ขนทองไอ้ลูกเทพนะครับ
แดงงามราชสีห์ขนทองนะครับ
กายโก้น้องพุ่มซี่นาคาลินนะครับ
แดงงามราชสีห์ขนทองเป็นควายชนะครับ
แดงชนะนะครับแดงชนะแดงชนะ ก่อนปล่อยแดงต่อนะสมีกับแล้วก็กับต่อกันลองน้ำมันก็ได้เป็นต่อที่มากันแล้วก็แดงล้มมาเป็นต่อแดงก็ชนะ
แดงงามราชสีห์ขนทองใช้เวลาที่มานาทีเป็นควายชนะ